สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC JK เกษตรฟาร์มทุกๆคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมผลงาน YZ 215 เจ้าโรเบิร์ตนะครับ เกิดจากแม่ บามันลูกผสมนี่ โรเบิร์ต YZ 215 นี่ เป็นผลงาน อายุน่าจะประมาณ 4 เดือนได้ครับตัวนี้ หันตูดมานี่ดูบันท้ายตูดกับบันท้ายแม่ <laughs> นี่หันมาเลย กินแต่หญ้าครับ นี่ชมเพื่อเป็นแนวทางสำหรับ สายพัฒนานะครับนี่ มา เร็ว <laughs> หันมาแล้ว มา มา เร็ว มา นี่ครับ ในเรื่องของกระดูกโครงสร้าง กล้ามเนื้อท้ายนะครับ ยังไม่เห็นอะไรมาก เอานี่ <laughs> มานี่เร็ว นี่ครับ ลูกโรเบิร์ต YZ 215เป็นแม่ ไอตัวนี้มันจะสี่เดือนไหมนี่ ประมาณนี้แหละเนาะดูบันท้ายแม่กับบันท้ายลูก คือบันท้ายก็ตอบโจทย์ได้ดีนะครับดีกว่าแม่ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับแฟนเพจ JK เกษตรฟาร์มนะครับแล้วก็ช่อง YouTube JK เกษตรฟาร์มนะครับนี่ อายุ4 เดือนนะครับแข้งขาโครงสร้าง บันท้าย กกหางนะครับ ถือว่าใช้ได้ครับ โรเบิร์ต YZ 215 เอาใจสายพัฒนานะครับชมเพื่อเป็นแนวทาง ก็กำลังกินหญ้ากับแม่อยู่ครับ หันบันท้ายมานี่ก็ดูเลยครับเปรียบเทียบแม่กับลูกครับ แม่ไม่ค่อยจะมีบั้นท้าย ลูกก็ บั้นท้ายมานิดหนึ่ง บวกกับโครงสร้างกระดูกแล้วก็ข้อเท้าที่ดีครับวางได้แข็งแรงมากครับ นี่ มามามา มา ดูครับเนื้อหนังที่หนาโครงสร้าง นี่ สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ